ใน dungeon ที่มืดมิดล้วนแล้วแต่มีสมบัติซ่อนอยู่ แต่คนที่กล้าจะฝ่า monster มากมาย และสัตว์ร้ายนานับชนิดเพื่อสมบัติพวกนั้นต้องกล้าหรือบ้าโคตรๆกันแน่นะ และยิ่งถ้ามาแพ็กสามไปล่าฟาร์มของก่อนที่ dungeon จะปิดตัวลงล่ะ จะระห่ำเกินไปหรือเปล่า ไปหาคำตอบพร้อมกันได้ใน Gold and Glory ที่แม้จะยังไม่ลง iOS แต่ใครที่เล่นใน Android หรือ Emulator เนี่ย สามารถดาวน์โหลดเกมในลิงก์ใต้คลิปไปเข้าร่วมอีเวนต์ Early Access เพื่อรับของแจกอย่าง skin Exclusive ก่อนได้เนอะส่วน Open Beta แบบเต็มเนี่ย จะปล่อยตอนลง iOS เลย นี่เป็นเกม Action อาร์ พี จี ที่ผมจะจัดในหมวด Extraction ถ้าใครไม่คุ้นกับเกมสไตล์นี้ คือเราลงไปในสถานที่ที่หนึ่ง ในที่นี้คือ dungeon ยุคกลาง สู้กับมอนใน map และผู้เล่นคนอื่นๆ ที่จ้องจะมาเอาของในดัน แล้วหนีออกมาให้ได้ก่อนวงปิด หรือเมื่อของเต็ม เพราะงั้น Gold and Glory เลยเป็น Extraction ในโลกยุคกลาง ที่มี dungeon เป็น map และแทนที่เราจะเป็นทหารดาดดื่นทั่วไป เราจะได้เลือกใช้หนึ่งใน หก คลาสสุด cool นี่ นักรบคลาสที่ผมมองว่ามีความสมดุลของ stat สูงที่สุด ด้วยเลือดและ damage stat ที่สูง ซึ่งมาพร้อมกับโล่ส่วนตัวและดาบระยะใกล้ คลาสนี้จึงเหมาะกับผู้เล่นใหม่ ที่ยังควบคุมตัวละครไม่เก่งนัก อีกทั้งยังมี skill boost damage ไว้อัดมอน ที่ stun ได้เมื่อจวนตัว หรือ skill heal หาก item ยาหมด แถมนี่ยังเป็นคลาสเริ่มแรกของเราอีกด้วย เป็น tank ที่ damage ได้นิดหน่อยจริงๆ นักเวทแน่นอนว่าเลือดน้อย แต่แลกมากับระยะและความน่ารำคาญที่มีต่อศัตรูในเกม เพราะด้วย skill ไฟโบรุโตะที่ทำ damage ระยะ และติดสถานะเผาไหม้ไม่พอ คลาสนี้ยัง block damage ด้วยเวทน้ำแข็ง หรือจะเกรียนคนแล้วใช้บล็อกทางเพื่อขังไว้ตอนวงบีบก็ได้ ulti ก็มีตั้งแต่เสกสายฟ้าจนไปถึงพ่นไฟเบิ่มๆเลย Ranger หรือนักธนู สายเอาตัวรอดประเภทเล่นระยะ มี skill สุดกวนโอ้ยเป็นธนู homing skill ธรรมดานี่สู้ยากสุดๆ เพราะสามารถโจมตีพร้อมโดดหลบไปข้างหลังได้ แถมยัง heal ตัวเองได้ด้วยอาหารส่วนตัวอีกนะ เน้นเอาตัวรอดแหละทรงเนี้ย ปราชญ์คือสาย sup คนแรกของเรา มาพร้อมกับ skill heal ทั้งธรรมดาและ ulti ที่โดดเด่นนอกจากนั้นก็คือการ buff อาวุธและโจมตีด้วยเวทศักดิ์สิทธิ์ในสถานการณ์ที่มอนกว่าครึ่ง dungeon เป็น undead ก็คงไม่มีอะไรที่น่าใช้ไปกว่าเวท holy แล้วจริงไหม มาสู่สายที่ใช้ยากแต่น่าสนุกที่สุดคือโจร Rogue มาพร้อมกับ skill หายตัว ที่ตรงตัวเลยครับ ล่องหนไปทั่ว map ลอบสังหารมอนหรือผู้เล่นอื่นๆได้อย่างใจนึก พอหนุ่มนี่ยังเป็นไม่กี่คลาสที่มี skill ใบ้ติดตัวมาแต่แรกด้วยนะ ulti เป็นการโดดฟันที่เก็บชาร์จให้โดดตีได้บ่อยขึ้น โดย skill passive อื่นๆของโจรจะเน้นไปที่การ buff skill การโจมตีกายภาพ และให้รางวัลผู้ที่กด ulti ได้ต่อเนื่องอีกด้วย บอกเลยว่าเก่งไวแต่ skill play สูงอย่างโคตรคลาสสุดท้ายแถมเป็นคลาสใหม่ล่าสุด คือสายกึ่ง sup กึ่ง scout อย่างหมออีกา คือพี่แกส่งอีกาไปติด buff ศัตรูได้ทำให้ศัตรูติดพิษแถมรับตีนแรงขึ้น อีกทั้งยังมี skill heal อ่อนๆด้วยนะ ulti แกนี่ warp ไปตีศัตรูตรงๆเลย คิดว่าที่ผมแพร่มไปนี่เยอะแล้วใช่ปะคือพอเราเล่นไปเนี่ยเราจะได้รับค่าประสบการณ์ ที่สามารถใช้ปลดล็อกคลาสอื่นๆ ที่จะแพงขึ้นเรื่อยๆได้ แล้วเมื่อเรามีคลาสนั้นๆ เราก็สามารถที่จะอัพสาย skill ได้เพิ่มตามแต่ละตัวอีก ถ้าให้ผมพูดหมดคง สาม วัน เจ็ด วัน งั้นเอาตัวอย่างเป็นนักเวทละกัน คือถ้าอัพแล้วเราก็จะสามารถเลือกผสม skill ได้ ปลดล็อกเวทแต่ละธาตุไปตามสายที่อัพทั้งไฟ น้ำแข็งหรือสายฟ้า เพราะฉะนั้นความเป็นไปได้ในการสร้าง build ที่โดดเด่น มันแทบไม่มีที่สิ้นสุดเลย นี่ผมยังไม่พูดอาวุธที่แบ่งกันใช้ในแต่ละสายได้อีกนะ อาวุธหาจากไหนงั้นเหรอ ง่ายๆ ก็ไปเสี่ยงชีวิตตัวเองในดันเซ่เกมนี้น่ะ no pain no gain ของแท้เลยครับ พอเข้าดันแล้วเราสามารถคลำทางผ่าน map ได้ แต่เวลาไม่หยุดเดินให้หรอกนะ ทุกวินาทีที่ผ่านไป วงยักษ์ใหญ่จะเล็กลงเรื่อยๆ บีบรัดเราและผู้เล่นคนอื่นๆ เข้าสู่ศูนย์กลางของวง ทั่วทั้ง map จะมีสมบัติและมอนเต็มไปหมด แน่นอนว่ามอนทุกตัวสามารถ drop item และของมีค่าได้ ตั้งแต่แท็บเล็ตทองคำจนไปถึงอาวุธสุดแกร่งที่พวกมันใช้ และยิ่งมอนเก่งแค่ไหนก็จะยิ่ง drop ของดี ผมคงไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าของดีสุดเนี่ย drop จากบอส และใช่ วิธีที่ง่ายที่สุดและเปลืองแรงน้อยที่สุด คือการชุบมือเปิบเอาจาก player ตาดำๆคนอื่นๆ เด็กน่าสงสารที่ไล่ loot ของมาอย่างยากลำบาก อาจโดนไอ้เกรียนสักคนที่ไม่ใช่ผมแน่ๆ ดักตีกระบาลตรงทางออก เพราะใช่ครับ มีเข้าต้องมีออก เปิดหิน warp เหล่านี้เพื่อหนี ก่อนที่จะโดนตีแล้วของตกหมด และทุกคนเล่นเกมอ่ะ ผมคงไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าอย่าเก็บขยะมาเยอะ ที่มีจำกัด เก็บเฉพาะของเจ๋งๆก็พอ เพราะเป็น extraction การจัดกระเป๋าจึงสำคัญ บางครั้งที่มีน้อย แต่ใช้สอยและจัดเรียงอย่างประหยัดก็เก็บกลับมาได้เป็นพันเหมือนกันนะ อ่ะ พูดถึงเรื่องเงิน ถ้าคุณผู้ชมรอดออกมาได้ ก็ถึงเวลาขายของทั้งหมด เกมนี้มีสิ่งที่ผมชอบอีกอย่าง คือถ้าของชิ้นไหนต้องเก็บไว้ครับทำภารกิจหรือแปรรูป มันจะเด้งแจ้งเตือนก่อนขาย ก็กันมือลื่นได้ดีเลยล่ะ หรือจะซื้อขายผ่าน เอ็น พี ซี ก็ได้ แล้วเหล่า เอ็น พี ซี ก็จะแจก quest ที่ใช้ฟาร์มวัตถุดิบอาวุธ หรือเงินตรงๆได้เลย ยิ่งทำ quest พวกเขาไปมากเท่าไหร่ เหล่า เอ็น พี ซี ก็จะยิ่งปลดล็อกของที่เจ๋งขึ้นเรื่อยๆ ในระดับที่ดีขึ้นไปอีก ไม่ก็หันมาที่ตลาดเสรี ที่ผู้เล่นทำการวางข้อเสนอ วางสินค้า และตั้งราคาขายกันเอง โดยราคาและมูลค่าของสินค้าที่ขายเนี่ยมันปรับตามอุปสงค์อุปทานในเกมเลยนะ ยิ่งไอเทม rare มากและ stat ดี ราคามันก็จะยิ่งสูง เพราะใช่เผื่อผมไม่ได้บอกของแต่ละชิ้นที่ได้จากในดันเนี่ยต่อให้เป็นไอเทมเดียวกันในความ rare เท่ากัน ก็มี buff ต่างกันออกไปอีกนะ ทีนี้มาสู่ระบบที่ผมชอบที่สุด เพราะผมเป็นพวกบ้าสะสม นั่นก็คือระบบห้องสมบัติที่ผมบอกไปก่อนหน้าว่าเวลาขายเนี่ยมันจะเด้งเตือนเราเรื่องไอเทมสำคัญใช่ปะเนี่ยแหละเราสามารถเอาไอเทมจำเพาะมาเติมลงในแต่ละชุดสะสมที่มีในห้องสมบัติได้ โดยทุกคอลเลกชันที่เติมเต็มจะเพิ่ม stat พิเศษให้เราตั้งแต่เลือดเล็กน้อยจนไปถึงความเร็วการทำ action เลย และยิ่งสะสมสมบัติได้มาก ชื่อเสียงในฐานะนักล่าสมบัติก็ยิ่งสูงตาม ปลดล็อกรางวัลยาวเหยียดนี่แบบเบิ่มๆแต่ถ้าใครไม่มั่นใจในฝีมือ หรือตรงกันข้ามคืออยากวัด skill กับเพื่อนๆ ผมแนะนำโหมด trio เลย นี่ก็ตามชื่ออะอ้ายมาสามหน่อ ขอแค่อย่าตีกันเองแย่งของก็พออ๋อแล้วก็เวลาหนีออกดันเนี่ยเข้าพร้อมกัน แต่ตอนออกตัวใครตัวมันนะจ๊ะ ประตูหนีหนึ่งบานใช้ได้หนึ่งคนเท่านั้นเนอะสุดท้ายคือ rank ที่ผมจะไม่โกหกว่าของมันดีกว่า แต่ก็นะ rank อะนะ หลักๆ มันต่างตรงประตูแดงครับ ที่แทนที่จะพาเราหนีออกไป ประตูนี้จะพาเราถลำลึกลง dungeon ต่อ ไปเจอทั้งมอนและบอสที่เก่งกว่า แต่ก็นั่นแหละของดีกว่าด้วย ไปบริหารความเสี่ยงกันดีๆนะอย่าลืมว่าตุยของตกหมดนะจ๊ะ เอาละพลามมาเยอะละ ผมว่าเล่นให้ดูสักตาน่าจะเห็นภาพที่สุด เอาเป็น rank นี่ละกัน จะได้แสบๆ มาเว้ย ผมเอา Firebolt มา แล้วก็เอาอมตะมาเผื่อเอาไว้บล็อกแกล้งคน ไม่ใช่แกล้งเพื่อนนะ ไม่ใช่แกล้งเพื่อน เอา ulti เป็นยิงอันนี้มา ผมว่าอันนี้โอเคสุดละ มันยิงทะลุอ่ะใช้ในห้องแคบๆง่ายกว่าด้วยผมว่าก็แน่นอนอาวุธคู่ใจผมคาถา homing มิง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 โอโจ let's go วิด่านนี้โอเคได้ด่านนี้ผมจำว่าใช่ตรงนี้มีกล่องแล้วก็บนนี้มีกล่องดีใช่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 นอนอยู่อ่ะผมก็รู้ เออนอนอยู่ผมก็รู้ขอกล่องได้ไหม โอเคโอเคพอละพอละพอละเฮ้เฮ้เฮ้แย่งกันแย่งกันอุ้ยของม่วงกูเก็บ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 เออ เราเป็นเพื่อนกันแค่ใน battle นี้เท่านั้นในการแย่งของนั้นหาใช่อย่างนั้นไม่อาจารย์อยู่กับเพื่อนไว้นะครับเก็บเก็บไว้ก่อนเออผมแนะนำให้เก็บเหรียญนะแม้ว่ามันจะเป็นของเขียวก็ตามแต่แนะนำให้เก็บเพราะว่ามัน stack ครับบางทีของเขียวที่มัน stack ซ้อนกันเยอะๆมันรวมแล้วมูลค่ามันจะเยอะกว่าของฟ้าบางอันที่ไม่ยอม stack ซะอีกตัวนี้พ่นจ้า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  ฮึด เออโอเค combo นั้นตายอยู่โซพาราไซโอเคคัมพีเพื่อนไม่ไปกับเราเหรออันนี้เรียกคนเพื่อนไม่ครบนะฮะเพราะว่าผมไปดูของหมดอ๋อนี่คือเป็น mage กันยกแก๊งเลยนี่ว่าชิบหายอยู่นะไม่มีสาย heal ฮะแต่วงไม่ได้อยู่กับเรานะวงอยู่ไกลเลยต้องไปแล้วฮะเขาเริ่มคิวกันแล้วว่ะมีคน first blood กันเรียบร้อยไปก่อนไหมเพื่อน อ๋อไม่กูเนี่ยมาผิดทางไปแล้วไปแล้วโทษทีอีกสามสิบวิวงบีบอันนี้มีลิฟต์ปะใช่ใช่เอ้ยไอสองมาเร็ว F นู F นูมาเร็ว วงบีบแล้วเนี่ยไอสองตายนั่นไงมึงแพ้มอนสุดยอดไปเลย my rank teammate bro oh my god ตัวใครตัวมันละจังหวะนี้ อืมมีเพื่อนแบบนี้กูมีศัตรูดีกว่ามาละวงบีบแล้วฮะโอเคหมวก berserk ไปแล้วไม่ใช่เวลาแล้วฮะอีกประมาณนาทีนึงน่าจะบีบมาถึงผมไม่ต้องรีบมากตอนนี้ถ้าเจอทีมสามนี่ต้องสู้แบบระวังระวังเลยเพราะอย่างที่บอกเนาะเราไม่มี healer เอาเป็นว่าอยู่รอดให้มันถึงช่วงท้ายอ่ะแล้วเดี๋ยวมันจะมี gem เปิด warp หนีครับแรงซะด้วยนะเนี่ยแม่งเอ้ยแล้วถ้าของกูตกนะตอนนี้เอารอดก่อนดีกว่าศัตรูหน้ามึงเลยเพื่อนมัวแต่ loot เนี่ยมันจัดของอยู่แน่เลยเกมนี้เวลาไม่หยุดคอยท่านะครับเออเรื่องของมึงและเออโอเคอันนี้ก็ได้อยู่มีเหรียญสวยโอ้ข้างหน้ามีเพิ่ม speed ไอ้พวกนั้นมันเป็นตัวเพิ่มพลังนะครับจริงๆตอนนี้เราอยู่ในวงน่าจะได้อยู่นะ ผมตอนนี้นะกำลังคิดว่าถ้าเราไม่บวกกับ player ซึ่งน่าจะบวกลำบากเพราะทีมเหลือน้อยฮะผมก็จะต้องใช่ไอ้นี่มัน เอ เอฟ เค ไปละยอมแพ้เออแล้วอันนั้นอยู่นอกวงดีอันนี้ก็อยู่นอกวงไปละไปละไปละไม่เอาก็ได้โอ้โหแม่งเอ้ยแล้วกูมาเล่นสามแต่กูเหลือหนึ่งเยี่ยมโอ้แล้วเขาคิวกันรัวๆเลยอะดูดิ ไม่ดีละฮึบอืมแล้วไม่อยู่ตรงผมเลยด้วยนะแย่จัดโอเคผมคงต้องรอว่ะรอให้มันเกิด warp ม่วงครับก็เอาเป็นว่าเราค่อยๆเดินไปในวงแล้วกันปัญหาคือมันจะเจอคนน่ะแล้วก็เจอมอนไหมไม่รู้ว่าผมคนเดียวไหวหรือเปล่าดันแรงอ่ะกูโกรธเพื่อนและจังหวะนี้ มีเพื่อนแบบนี้กูมีศัตรูยังดีกว่าเยี่ยมเจอพวกแท่งเหล็กครับมันน่าจะอีกสองวงมันถึงจะเริ่มมีจุด warp นั่นไงแม่งเอ้ยถ้าไม่ใช่ใน rank นี่เหมือนไอ้พวกนี้นี่ combo เดียวตายอยู่โอเคเดี๋ยวเราขึ้นนี่เราอ้อมออกครับ เฮ้ย ชิบหาย เนี่ยวงบีบละโอ้ยตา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 ย ไปละไปละวิ่งละวิ่งละไม่ดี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 เชี่ยโอ้ยมอนเต็มเลยอ่ะผมต้องลงนี่ หักนี่โอ้กูกูดู map ยาวๆจังหวะนี้มอนประมาณล้านตัวฮะวิ่งตามผมอยู่ เปิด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  กินยากูต้องรอดอ่ะกูต้องรอดอ่ะตรงนี้ได้แล้วข้างหลังมีมอนเยี่ยมเยี่ยมไปเลยโคตรเนียนโคตรโอ้โหมอนล้านตัวจริงชิปหายแล้วแม่งมีอืมแล้วมีข้างหลังมีมอนไม่ใช่มอนอ่ะมีคนปิดประตูปิดประตูโอ้ชิบหายเอ้ยอืมกูขอโทษกูขอโทษโอ้มอนล้านตัวจริงมอนล้านตัวจริงไม่ดีไม่ดีแย่ละแย่ละ คือไอ้ พวกผู้เล่นคนอื่นมันเดินตามเราด้วยเว้ยเพราะว่ามันเห็นมอนสิบหกล้านตัว <laughs> กูทำอะไรนั่นไงแม่งเอ้ยศัตรูมาด้วยโอ้ยแล้วหินเวจีเกิดดีจริงๆ
Close the goddamn door.
ปิดประตู สวยอย่างน้อยมอนน้อยลงฮะอย่างน้อยมอนน้อยลงโอ้ยแล้วข้างๆกูเป็นบอสข้างๆกูเป็นบอสข้างๆกูเป็นบอสตรงนี้มีมอนอีกเยี่ยม เก็บไปทีละตัวเก็บไปทีละตัวก่อนเวียนี้น่าจะได้อยู่ อืมโอเคฮิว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  ฮึบ ulti เลย ไม่งั้นไม่น่ารอดไม่งั้นไม่น่ารอด ulti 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 ออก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 ฮิวฮิวฮิวศัตรูมาศัตรูมาศัตรูมาเร็ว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 พัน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 หนีหนีหนี ไปไปฮิวอีกฮิวอีก Yeah boy ปิดประตูก่อน นั่งเลยผมนั่งเลยโคตรชิบหายเลยตอนนี้ผมต้องนั่งจนกว่าเลือดผมจะเต็มผมไม่เคยเล่นแรงแล้วมันเดือดขนาดนี้มาก่อนตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเลยฮะคือผมใช้ skill heal ได้นะแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องไงผมไม่เคยอยู่รอดนานขนาดนี้โดยที่ไม่มีเพื่อนเว้ยแล้วเราอยู่กลางๆวงด้วยนะโคตรแย่อะกูเล่นแรงแต่กูมาคนเดียวเห็นวงนี้ปะวงนี้แหละจะมีทางออกเกิดแล้วครับถ้าผมรอดไปได้นะผมจะโคตรซูฮกตัวเองเลยโคตรบ้าแต่การที่เราทำอะไรแบบนี้เกียร์มอนหรืออะไรเงี้ยแทบจะเป็นการบอกศัตรูด้วยนะว่าเราอยู่นี่หิน warp เกิดแล้วแม่งมีคน warp ออกไปแล้วเห็นปะหิน warp เกิดไหนวะ แถวนี้ไม่มีหิน warp เลยเหรอ เอ้ยหิน warp ตรงนี้เลยได้ปะวะ
สวัสดีครับ
อุ้ยแม่งบอสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือไอ้นั่นมันแพ้บอสเลยเว้ยไอ้ที่เดินตามผมมามันแพ้บอสตายไปแล้วฮะ แล้วถ้ากูจะไปเอาหิน warp กูจะรอดเหรอวะหิน warp ปรากฏขึ้นใกล้ๆนี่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 ชิบหายแล้วบอสขวางเวนตะไลโอ้โหมึงเอาหิน warp ไว้ตรงบอสยังไงอะกู ต้องสู้อ่ะเอ้ยกูโคตรซวยเลยกูโคตรซวยเอาวะเอาวะบอสมันติดบอสมันติดเฮ้ยแต่ถ้าตอนนี้แม่งมีคนมานี่คือกูแตกเลยนะบอสตายดิเฮ้ยโอ้โหกูต้องสู้บอสก่อนออกในการเล่นของผมตั้งหลายเกมแม่งไม่มีแบบนี้เลยนะนี่มันเกินไปมากชิบหายแล้วแฟนนี่ถูกดูดกลืนโดยกระแสวิญญาณอันนั้นคือคนโดนวงบีบตายเว้ยแล้วกูกำลังจะเป็นคนคนนั้นต่อเร็ว skill โอเคกูไปแล้วแต่ก่อนไปทำไมกูเป็นคนแบบนี้ทำไมกูเป็นคนแบบนี้มันไม่มีของที่ผมถือได้เลยฮะไปไปไปก่อนไปก่อนไปไม่ได้ละไม่ได้ละ ไม่มีคำว่าก่อนไปละกูต้องไปเดี๋ยวนี้ เอาเอาแต่ก่อนไปเซนเซนเซนนิดหนึ่งของม่วงอ่ะของม่วงอ่ะ ไปแล้วไปก็ได้ <laughs> เรียกกูว่าเทพเจ้า นี่ยี่คือผมเองนะรอดคือไอ้สองตัวนี้แบบเป็นพวกไร้ประโยชน์ โอ้ my god มันตายเดี๋ยวเริ่มเกมคนหนึ่งตายมอนคนหนึ่งปล่อยจอยแป๊บหนึ่ง เวลสิบเอ็ดแล้วครับเวลสิบเอ็ดแล้วอัพคลังได้ครับ อัพไปเลย สองพัน ทุกๆเวลที่เราอัพเนี่ยมันก็เพิ่มขนาดของคลังเราได้ฮะแต่เดี๋ยวก่อนผมจะมาดูนี่สมบัติเมื่อกี้ได้สมบัติจริงๆได้โทพาสครับใช่ไหมได้มากกว่าโทพาสอีกนี่หว่าได้สองอันเมื่อกี้แล้วก็อันนี้ครบแล้วครับแท่งเหล็กเซตเตรียมการเพื่อสงครามเยี่ยมอ๋ออันนี้ได้อะไรเอ่ยชวิงเอ่ออุ้ยโชคเพิ่มบวกหนึ่งเมื่อกี้กูใช้ยาหมดอะเรียกว่าหนีตายแล้วกันนะเมื่อกี้อย่าเรียกว่าลงดันเลยเรียกว่าหนีตายต้องตบกับบอสก่อนออกด้วยดีบอสมันติดกำแพงคิดว่าถ้าเปิด โอ บี ที แล้วเขาน่าจะแก้พวก เอ ไอ มอนให้มันแบบฉลาดขึ้นนะแต่ระหว่างนี้ที่มอนยังไม่ฉลาดขนาดนั้นก็หลบหลังกำแพงไปก่อนแต่ก็นั่นแหละครับ gameplay คร่าวๆของ Gold and Glory ผมชอบมากๆเลยนะเพราะเพื่อนชวนเล่นเกมแนว Extraction หลายรอบแล้วมันไม่โดนใจสักทีจริงๆแล้วเกมนี้มีระบบอีกเยอะมากทั้งห้องลับใน map ระบบชุบเพื่อนระบบวาง bonfire เอาไว้ heal ระบบนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดที่ถ้าผมพูดในคลิปนี้คลิปเดียวมันก็คงจะไม่ไหวเพราะอย่างที่บอกมันเยอะจริงๆแต่ว่าพอมันเป็น Early Access เนี่ยเป็นเพราะว่าเกมมันอัปเดตอยู่ตลอดเนาะช่วงนี้ถ้า Emulator ไหนมันใช้ไม่ได้เนี่ยแนะนำให้ลองเปลี่ยน Emulator ดูก่อนนะครับเพราะตอนผมเล่นก็มีปัญหาในบาง Emulator เหมือนกันแต่อันนั้นเป็นปัญหาของตัว Emulator ไงแต่ก็นั่นแหละครับตัวผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าถ้าหลุด โอ บี ที ไปแล้วเนี่ยเกมนี้จะพัฒนาไปในทางไหนแต่ยังไงก็มาร่วมช่วงเปิดตัวกันได้ผ่านลิงก์ใต้ description เลยนะอย่างที่บอกเขาแจก skin exclusive ด้วยนะเอองั้นยังไงสำหรับวันนี้ผมและ Gold and Glory คงต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้า and peace out.